กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสมัยที่โลกยังคงเงียบสงัดและเวิ้งว้าง มีเพียงเทพธิดาใจดี นามว่าหนี่วา ผู้ซึ่งรู้สึกเหงา เพราะไม่มีใครมาเป็นเพื่อน วันหนึ่ง เธอจึงตัดสินใจสร้างโลกที่เต็มไปด้วยชีวิต เพื่อให้ความรักและความสุขเกิดขึ้นในทุกหนทุกแห่ง วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวของเจ้าแม่หนี่วา และการสร้างโลกใหม่ ที่ทั้งน่ารักและอบอุ่นใจ มาร่วมเดินทางสู่โลกแห่งการสร้างสรรค์นี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ The Ugly Duckling Podcast ถ้าพร้อมแล้ว มาฟังกันเลยค่ะ ในสมัยที่โลกยังคงเป็นเพียงดินแดนที่เงียบสงัด ไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิต หรือสัญญาณแห่งการดำรงอยู่ นีวา เทพธิดาผู้เป็นตัวแทนแห่งการสร้างสรรค์และความเมตตา อาศัยอยู่ในสวรรค์อันงดงาม เธอเป็นเทพธิดาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและกรุณาต่อทุกสรรพสิ่ง แต่ถึงแม้สวรรค์จะสวยงามเพียงใด ความรู้สึกเหงาก็ยังคงครอบงำหัวใจของหนีวา เพราะไม่มีใครที่จะมาเป็นเพื่อนคุย หรือแบ่งปันความรู้สึกนี้กับเธอ วันหนึ่ง หนีวาเดินทางลงมายังโลกเบื้องล่าง ซึ่งยังคงเป็นดินแดนที่ว่างเปล่า เวิ้งว้าง มีเพียงทิวทัศน์ของทะเลสาบที่กว้างใหญ่ ภูเขาหิน และท้องฟ้าอันไร้จันดาว เมื่อเธอสัมผัสถึงความเงียบงันและความว่างเปล่านี้ เธอก็รู้สึกได้ว่าโลกยังต้องการชีวิตใหม่ นีวาจึงคิดค้นวิธีที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาให้กับโลกใบนี้ ได้มีความหลากหลายและมีชีวิตชีวา นีวาคุกเข่าลงที่ริมฝั่งทะเลสาบ หยิบดินเหนียวขึ้นมาด้วยความตั้งใจ เธอปั้นดินเหนียวนั้นเป็นรูปร่างต่างๆ ครั้งแรกเลย เธอลองปั้นเป็นรูปสัตว์ เช่น นก ปลา และสัตว์ป่า แต่ถึงแม้สัตว์เหล่านั้นจะดูมีชีวิตชีวา พวกมันก็ไม่สามารถสื่อสารกับเธอได้ หลังจากที่เธอลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง นีวาก็ได้แรงบันดาลใจ ที่จะปั้นรูปปั้นที่มีรูปร่างคล้ายเธอเอง เธอปั้นดินเหนียวให้เป็นมนุษย์ตัวเล็กๆ และเป่าลมแห่งชีวิตเข้าไป รูปปั้นนั้นก็มีชีวิตขึ้นมาทันที มนุษย์ที่หนีวาสร้างสรรค์ขึ้นมานั้น มีผิวสีเหลืองนวล ร่างกายของพวกเขาแข็งแรง และก็มีจิตวิญญาณคล้ายคลึงกับเทพธิดาผู้สร้าง มนุษย์ที่หนีวาสร้างสรรค์ขึ้นมา เริ่มดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย พวกเขาสร้างบ้านเรือนด้วยไม้และหิน เรียนรู้ที่จะเพาะปลูกและล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพ โลกที่เคยเงียบงันก็กลายเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการสังสรรค์ นีวาคอยเฝ้าดูพวกเขาด้วยความรักใคร่และความภาคภูมิใจ ทุกครั้งที่มนุษย์ประสบปัญหาหรือเกิดภัยพิบัติเล็กๆ นีวาก็จะใช้พลังเทพธิดาของเธอช่วยเหลือโดยไม่ลังเลเลย อย่างไรก็ตาม ความสงบสุขนี้อยู่ได้ไม่นานนัก ในวันหนึ่ง เหตุการณ์ร้ายแรงก็เกิดขึ้น เทพเจ้าองค์อื่นๆที่ปกครองสวรรค์และจักรวาล เกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง การต่อสู้ของพวกเขาส่งผลกระทบต่อทุกมิติของจักรวาล สวรรค์ที่เคยงดงามและมั่นคงก็เกิดรอยร้าวและแตกสลาย พลังมหาศาลจากการต่อสู้ทำให้ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวต่างพากันหลุดลอยและกระจัดกระจายไปทั่ว ท้องฟ้ากลายเป็นสีดำสนิท และโลกที่หนีวาสร้างขึ้นมาก็เต็มไปด้วยภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่ทำลายหมู่บ้าน แผ่นดินไหวที่ทำให้ภูเขาถล่ม และภูเขาไฟระเบิดที่เผาผลาญทุกสิ่ง มนุษย์ที่หนีวาสร้างขึ้นมาต่างก็พากันล้มตายไปเป็นจำนวนมาก นีวาที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างยิ่ง เธอไม่อาจทนเห็นสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมาถูกทำลายไปเช่นนี้ได้ เธอจึงตัดสินใจที่จะใช้พลังของตนเองในการซ่อมแซมสวรรค์และโลกใหม่ นีวาเดินทางไปทั่วดินแดนเพื่อค้นหาหินวิเศษที่มีชื่อว่าหินห้าสี ซึ่งเป็นหินที่มีพลังแห่งการสร้างสรรค์และการซ่อมแซม เมื่อรวบรวมหินห้าสีได้เพียงพอแล้ว นีวาก็ใช้พลังแห่งเทพธิดาของเธอ หลอมรวมหินนั้นให้เป็นของเหลววิเศษ เธอใช้ของเหลวนี้ในการอุดรอยร้าวบนสวรรค์ สวรรค์ที่เคยแตกสลายก็ค่อยๆกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ดวงอาทิตย์ก็กลับมาส่องแสงสว่าง ดวงจันทร์และดวงดาวก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เมื่อเธอซ่อมแซมสวรรค์เสร็จสิ้น นีวาก็หันมาซ่อมแซมโลก เธอใช้พลังของตนเองในการสร้างภูเขา แม่น้ำ ทะเล และป่าไม้ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้โลกกลับมามีชีวิตชีวาดังเดิม เธอสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ๆขึ้นมา ไม่เพียงแต่มนุษย์ แต่ยังมีสัตว์ป่าและก็นกนานาชนิดที่ทำให้โลกเต็มไปด้วยความหลากหลาย เมื่อโลกกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง มนุษย์ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุข พวกเขาสร้างสังคมขึ้นมาใหม่ และดำเนินชีวิตอย่างกลมกลืนไปกับธรรมชาติ หนี่วาที่เห็นมนุษย์ที่เธอสร้างขึ้นมา ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ก็รู้สึกภูมิใจ และก็ปลาบปลื้มใจยิ่งนัก หลังจากนั้น หนี่วาก็กลายเป็นเทพธิดาที่ยิ่งใหญ่ และก็ได้รับความเคารพนับถือจากมนุษย์ทุกคน เธอเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาและความเสียสละ และนี่ก็คือเรื่องราวของเจ้าแม่หนี่วา เทพธิดาผู้สร้างโลกใหม่ ด้วยความรักและความเสียสละ ทำให้โลกที่เคยเงียบงัน กลายเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุข ความงดงามของธรรมชาติ และผู้คนที่มีชีวิตชีวา หวังว่าเรื่องนี้จะเติมเต็มหัวใจของทุกคนด้วยความอบอุ่น และทำให้เราเห็นคุณค่าของความเมตตา และการแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นนะคะ และพบกันใหม่ในเรื่องราวน่ารักน่ารักเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ